สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงณนิชาลอยชื่นนะคะ หรือว่าหมอนิชาค่ะ จบแพทยศาสตร์รังสิตนะคะ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็จบปริญญาโทนะคะ ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย หลังจากนั้นหมอก็ไปต่อด้านผิวพรรณความงามจาก เอ บี เอ เอ็ม นะคะ เป็น American Aesthetic Board ค่ะ ที่ตั้งคลินิกนะคะ อยู่ที่พัทยากลางนะคะ ซอยพเนียดช้างที่นิชาคลินิกนะคะ เรามีบริการตั้งแต่สวยภายในนะคะ ก็คือการวิเคราะห์ผลเลือดตามสุขภาพของคนไข้ แล้วก็ปรับใช้วิตามิน consult การใช้ชีวิตประจำวัน ด้านผิวพรรณความงามของคลินิกนะคะ เราก็จะมีหัตถการฉีดนะคะ ฉีดสารที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้หน้าใส ส่วนเลเซอร์เนี่ยเราก็จะมีเลเซอร์ทั้งยกกระชับ เลเซอร์รูขุมขนริ้วรอย แล้วก็หน้าใส แล้วก็เรื่องฝ้าค่ะ ด้านผมนะคะ เราก็จะมีทำดีท็อกซ์หนังศีรษะเพื่อให้รูขุมขนสะอาด แล้วก็มีการฉีดวิตามินนะคะ เข้าไปที่บริเวณรากผม และยังมีตัวพวกวิตามินต่างๆ ที่เหมาะสมกับสภาพผมด้วยค่ะ วิธีการก็คือเราต้องดูจากสาเหตุของกรรมพันธุ์ฮอร์โมน หรือจากอายุหรือจากสารเคมีค่ะ วิตามินเนี่ยก็ขาดไม่ได้นะคะ สารพวกเปปติโดไกลแคนเนาะ zinc แร่ธาตุวิตามิน บี ต่างๆ วิตามิน อี นะคะ เทคนิคอยู่ที่ว่าดีท็อกเอาไขมันที่อุดตันจากรากผมเนี่ยออกไปก่อน แล้วเราก็สามารถที่จะทำให้วิตามินเหล่านั้นที่เราให้รากผมไปเนี่ยมันซึมเข้ารากผมได้ อันนี้คือ trick ซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่ทราบเพราะว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดรูขุมขนรากผมก่อนนะคะ ผมเนี่ยคือหน้าต่างของใบหน้า ถ้าเกิดใบหน้าเราสวยรูปร่างเราดี แต่ว่าผมเราบาง ผมเราร่วงก็จะทำให้เราไม่ confident กับตัวเอง จริงๆแล้วมันดูแลง่ายนิดเดียว แค่เริ่มต้นที่จะใส่ใจ ถ้าไม่ทราบก็เดินเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ ที่นิชาคลินิกเราปรึกษาฟรีค่ะ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วหมอมีประสบการณ์มา ยี่สิบ ปี สามารถดูแลคนไข้ได้ co-process อันที่สองนะคะ การบริการของพนักงานของหมอมีประสบการณ์ แล้วก็มีการ train นะคะ อันที่สามก็คือเครื่องมือของหมอนะคะ ได้รับมาตรฐาน อย.นะคะ ทั้ง อย.ไทยและ อย.อเมริกา นิชาคลินิกนะคะ ดูแลได้ทั้งภายในและก็ภายนอกนะคะ ครบจบในที่เดียวค่ะ